ลายนี้จะเป็นลายเทคนิคการดึงแม่เหล็กนะคะ สีที่เตยใช้จะเป็นอันโดเมดา1และ2 อันโดเมดา1อะค่ะ เขาจะออกเป็นเนื้อที่เป็นสีสีแบบนี้นะคะ ถ้าอันโดเมดา2เขาจะเป็นแบบเหลือบ เขาจะเป็นแบบว่าเหลือบชมพู เหลือบฟ้า เหลือบสีเหลืองแบบนี้ค่ะ อันที่สีที่เตยทาตรงพื้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันทำลวดลาย อันโดเมดาเราจะทาสีเต็มเล็บเลย เพราะว่าตัวที่เป็นสีแม่เหล็กอะค่ะ เม็ดสีเขาจะมีความข้น เราจะทาตั้งแต่โคนมาถึงปลายเล็บนะคะ เพื่อที่ให้เม็ดสีเขาค่ะเรียบเนียนแล้วก็แน่น ไล่จากซ้ายมาขวาหรือขวามาซ้ายก็ได้นะคะ อย่าลืมปิดปลายเล็บ หลังจากทาสีเสร็จแล้วค่ะ แต่ก็จะใช้ตัวที่เป็นแม่เหล็ก ตัวนี้นะคะ ในการดึงลวดลาย วิธีการดึงแม่เหล็กค่ะ เราจะตั้งแม่เหล็ก ตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ทาบมาด้านข้าง ของเล็บลูกค้า แล้วเราก็จะเลื่อนแม่เหล็กลง อีกด้านหนึ่งค่ะ เราก็จะตั้งแล้วก็ทาบเข้าไปด้านข้างเหมือนเดิม เราจะเลื่อนแม่เหล็กเข้าหาตัวเรานะคะ เราจะกลับมาที่ด้านขวาอีกรอบหนึ่ง เราจะดึงขวาซ้ายแล้วก็ขวานะคะ แล้วก็เลื่อนมา ทีนี้ตรงปลายเล็บค่ะ เอียงเข้า 45 องศา แล้วเราค่อยหักแม่เหล็กให้ตั้งตรงนะคะ เราสามารถขยับแม่เหล็กเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ตามความที่เราต้องการเราอยากได้ลายลูกแก้วเป็นแบบไหนนะคะ พอเราได้แล้วเราก็จะดึงแม่เหล็กเข้าหาตัวเราเลย แบบนี้นะคะ อบไปก่อนในรอบแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดึงแม่เหล็กในรอบที่2เหมือนเดิม สีที่เตยใช้ในการทำลวดลายตัวนี้ค่ะ ก็จะมี3สี หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้3สี เราจะเลือกแค่2สีก็ได้นะคะ สีที่เตยใช้สีแรกนะคะ จะเป็น AG79 เราเอามาแตะตรงจานสีได้เลย AG 83ก็ต่อด้วย AG 82นะคะ สีรองพื้นใครจะทา1รอบหรือ2รอบก็ได้นะคะ อันนี้จะทาอีก1รอบ เทคนิคการทาเราจะทาตั้งแต่โกโคนมาจรดปลายเล็บเลยนะคะ อย่าลืมปิดปลายเล็บ เสร็จแล้วเราก็จะดึงแม่เหล็ก เราจะตั้งแม่เหล็กเข้ามาชิดกับเล็บเลยนะคะ ให้เขาขึ้นขอบแบบนี้ก่อน เลื่อนแม่เหล็กเข้าหาตัว แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ เราก็ตั้งให้ขึ้นขอบแบบนี้ ก็เลื่อนแม่เหล็กเข้าหาตัวเรานะคะ ขวาซ้ายแล้วก็กลับมาขวาอีกทีหนึ่งค่ะ ทำ3ครั้งนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องทำ3ครั้ง เลื่อนแม่เหล็ก ตรงปลายเล็บเราจะเอียงเข้าประมาณ 45 องศา แล้วเราก็จะตั้งแม่เหล็กให้ตรง แบบนี้นะคะ เอียง ตั้งแม่เหล็กให้ตรง เสร็จแล้วเราก็ดึง ก็จะได้เป็นลายลูกแก้ว อบในเครื่องอบ LED ค่ะ 30 วินาที ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED เราก็อบที่ 60 วินาทีนะคะ ทีนี้เราก็ใช้สีมาแตะตรงจานสี สีที่เราต้องการ เดี๋ยวจะเริ่มจากสีเหลืองก่อนนะคะ สีเหลืองเริ่มกลางเล็บเลย วาดเป็นรูปเฟรนช์หรือว่าตัว U ได้เลยนะคะ ขนาดความเส้นหนาบางแล้วแต่ที่เราต้องการ แต่ถ้าเราลากเส้นให้หนานิดนึงอะค่ะ จะทำให้เราเห็นลายชัดขึ้นนะคะประมาณนี้นี่นะคะ เสร็จแล้วจะใช้แม่เหล็กดึงแค่ปลายเล็บค่ะ เอียงเข้า ตั้งขึ้น ดึงแม่เหล็กลง ตรงสีเหลืองของเราก็จะเป็นลายลูกแก้วนะคะ อบไปก่อน 10 วินาที ให้สีเหลืองเราเซตตัวก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำสีที่2กันได้เลย สีที่2จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ เราจะวาดให้ชิดกับสีแรกเลย ตัวนี้นะคะ ชิดกันได้เลยนะคะ ลากคีกับสีแรกได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้สีตามที่เราต้องการแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ แม่เหล็กเราจะเอียงเข้าแล้วก็ หักตั้งตรง พอเราได้ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเราดึงแม่เหล็กออกเลยค่ะ นะคะ สีชมพูของเราก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่ง อบ 10 วินาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำสีที่3สีที่3ของเตยก็ที่เตยใช้ก็จะเป็นสีออกประมาณสีฟ้าๆนะคะ ทาชิดกับสีชมพูไปได้เลยค่ะ ทาชิดได้เลยนะคะ พอได้สีที่เราต้องการแล้วเราก็จะใช้แม่เหล็กในการดึง เอียงเข้า 45 องศาแล้วเราก็หักแม่เหล็ก ตั้งตรงแบบนี้นะคะ ตรงปลายเล็บ พอลายขึ้นแบบที่เราต้องการแล้วเราก็ดึงแม่เหล็กออก ตรงปลายเล็บเราก็จะได้สีที่เป็น 3 ชั้น ทีนี้ก่อนที่เราจะลงท็อป เราก็จะอบให้สีแห้งเลยนะคะ 30 วินาทีในเครื่องอบ LED ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED ก็อบที่ 60 วินาทีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ลายนี้ เตยก็จะใช้ตัวท็อปที่เป็นตัว overlay นะคะ เพราะว่าในช่วงที่เราลงสีค่ะ 3 สีแต่ละชั้น บางทีเราจะลงน้ำหนักมือไม่เท่ากันนะคะ จะมีสีหนึ่งนูน สีหนึ่งไม่นูน เราก็จะปรับสภาพหน้าเล็บโดยการใช้ตัวท็อป overlay ที่เป็นเนื้อหนาตัวนี้นะคะ ในการทาท็อป ลายที่เราทำไป เทคนิคการทา base สีแล้วก็ top เราก็จะทา แบ่ง 2 ใน 3 ส่วนของหน้าเล็บนะคะ ชิดจากด้านซ้ายไล่ขนแปรงมาด้านขวา ปิดปลายเล็บทุกครั้งนะคะ แล้วเราก็ทาเต็มเล็บ ชิดจากซ้ายไปขวา หรือว่าเราจะชิดจากขวามาซ้ายก็ได้นะคะ นะคะ จะเห็นได้ว่า เนื้อหน้าเล็บของเราก็จะเรียบเนียนเสมอกันไม่มีเป็นร่องรอยนะคะ top ของเราจะอบในเครื่องอบ LED ค่ะ 60 วินาที ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED แล้วก็อบที่ 120 วินาทีนะคะ ลวดลายตรงนี้ด้วย อันนี้ top overlay จะเป็น top ที่อบแล้วต้องเช็ดหน้าเล็บนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเช็ดหน้าเล็บของตัว top overlay ของเรานะคะ เตยจะใช้เป็นตัวน้ำยาเช็ดเจลหรือ gel cleanser ในการเช็ดนะคะ จะทำให้ top ของเราเงากว่า ถ้าเราใช้ตัวแอลกอฮอล์บางทีจะทำให้ top ของเราไม่เงานะคะ จะมีความเป็นด่างเยอะขึ้น ใช้สำลีไร้ขน แตะตัวน้ำยาเช็ดเจลตรงนี้นะคะ gel cleanser อบ 60 วินาทีเสร็จแล้วเราก็จะเช็ด ถูความเหนืดของ top ออก ถูแรงๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ให้ top set ตัวสัก1นาที อย่าเพิ่งไปจับตรงหน้าเล็บนะคะ เพราะว่าถ้าเราอบแล้วเช็ดหน้าเล็บเสร็จแล้วค่ะ เราไม่รอให้ตัว top set ตัวค่ะ แล้วเราไปจับจะเหมือนการปั๊มลายนิ้วมือจะทำให้ตัว top ของเราไม่เงานะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำตามได้เลยค่ะ